ทดสอบเครื่องครับ ทดสอบ กำลังส่ง ไม่ถึงหนึ่งวัตต์ครับ ประมาณ กำลังส่งครึ่งวัตต์
เพราะว่านอนเพลินไง ไม่ต้องตื่นแต่เช้า
ลำโพงเสียงเบานะครับ
อ๋อ ป๋าแกเลยอึนเลย
ลอง
ออกช้า
เสียบลำโพงนอกแล้วนะครับ อุ้ย ลำโพงนอก
เมื่อวานหยุดขายวันนี้ขายดีก็หมดแล้ว ดับเบิลยู
อ๋อก็เมื่อวานผมผ่านก็เห็นนะอ่าโรงเรียนสารศาสตร์อ่ะโอ้โหรถโล่งเลยอ่ะ เออก็น่าจะหยุดนะนะ วันนี้นักเรียนเริ่มมาเรียนกันแล้วเริ่มจะเยอะแล้ว
เมื่อวานเนี่ยถ้าไม่ได้เสียแย่เลยนะ
คอนแทคครับ
คอนแทคเชิญครับ
ขอบคุณครับผม Echo Two Zero X-ray Quebec Mike ขออนุญาตทดสอบนิดนึงครับ เครื่อง Handy ไม่ทราบออกไปเป็นที่ไหนฮะ วัตต์มันตกหรือครึ่งวัตต์ครับ รับได้ไหมครับ
ครับแล้วไม่ทันได้ฟังเมื่อกี้ คอนไซอะไรเอาได้ผมรับได้ full scale นะ อยู่ในซอยวัดปัดเปียงเนี่ยซอยศรีดันยี่สิบสอง นี่มีเพื่อนสมาชิกอยู่สำโรงอ่ะกับ ทางรถไฟสายเก่านะ โคโตซิโร่ไอ้รับเพื่อนสมาชิกได้ไหมเรียกอยู่ใช้ handy
ออด้าครับระดับสาม เอส ห้าเมตร
อ๋อ ขอบคุณครับ Echo เป็น Echo Two Zero X-ray Quebec Mike ครับพอดีเอา Handy มา ทดสอบดู วัตต์มันตกครับ เหลือแค่ครึ่งวัตต์ ก็เลยลองเรียกเพื่อนๆดูครับ ขอบคุณมากครับ
Echo Two Zero X-ray Quebec Mike เอาอรุณสวัสดิ์สวัสดีครับท่านอยู่ตรงไหนเนี่ย
สวนหลวงรเก้าครับ เพชรโปรเดชพลสี่ห่วงเครื่อง Handy ครับ
มาดีเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับเจ็ดสิบสามได้บายด้วยความปลอดภัยครับ
เอ็กเคม
ตอบครับ
สวัสดีด้วยท่านอยู่สลวงล็อกเก้าไหมมารถรางเต็มจอเลยนี่โอ้ดีจังเลยเนาะสวัสดีด้วยครับ Echo Two One Tango Quebec Oscar ครับ
โหครับ ขอบคุณนะเสาท่านดีมากกว่าครับ ขอบคุณครับเจ็ดสิบสามขออนุญาตภารกิจต่อ
เจ็ดสิบสามครับ
แหมยอ
บอกว่าเสาดีนี่ลุงนั่งตัวลอยไม่ติดเบาะรถเลยนะ
ยอกันน่าดูครับ
โอ้ยนี่เสาผมนี่ขนาดเก่าๆแล้วนี่